เข้าสะโพกเข้าได้ ถ้าเข้าได้คุณรักษาได้ เพราะว่ามันสุดปัญญาของแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนจีน สุดปัญญารู้จักคำว่าสุดปัญญาไหม สุดปัญญาครูคำคุณรักษาไม่ได้แล้ว ฉะนั้นเราต้องต่อยอดด้วยวิชาการจัดกระดูกคือเข้าหัวไหล่เข้าเข้าสะโพกเนาะ พอเข้าสะโพกเสร็จแล้วเนี่ย คนไข้หลายๆคนที่ผมแนะนำนะอาจารย์ส่วนใหญ่ คือผมเรียนมาก็ตามเนี่ย ผมจับพวกตัวเล็กก่อนผมจับได้ หมอตัวเล็ก ร่างกายใหญ่กว่าหมอก็ต้องให้อาจารย์ช่วยจับ ก็ทุกคนมาเนี่ยเดินเดินอย่างเงี้ย พอจับเสร็จก็กลับบ้านแล้ว ใช่ไหม ยกของได้ แขนก็ยกได้อย่างเงี้ย ฉะนั้นสำคัญที่สุด เข้าหัวไหล่ให้เป็น เข้าสะโพกให้เป็น แล้วทุกอย่างสบาย ไอ้เรื่องโครงสร้างกระดูกสันหลัง จิ๊บจิ๊บ <laughs> ถ้าบิดซ้ายบิดขวายืด แบะหลัง ก้มหน้า ง่ายๆ แต่ทีนี้หาคนที่เข้ายาก อะไรที่ยากๆหมอถึงจะเน้น ไอ้ที่ยากคือมันสำคัญ ถ้าไม่สำคัญหมอหมอไม่เน้นหรอกนะ อาจารย์ก็ฝากเรื่องเข้าหัวไหล่เข้ากระดูกสะโพก เพราะว่าคนเป็นอัมพาตเยอะมาก แล้วมันสุดท้ายไม่มีหมอไหนมาเข้าได้ นอกจากลูกศิษย์พระอาจารย์เท่านั้น ถ้ากลายเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ถนอมเข้าสะโพกหัวไหล่ได้ คุณก็บอกจะมีคนไข้คนไข้ refer ไปให้รับรองงานไม่ขาดมือ <laughs> ใช่ไหม คุณลงใน Facebook ก็ได้ว่าคุณรับจ้างเข้ากระดูกหัวไหล่เข้าสะโพก รับจ้าง
อ๋อ คือไม่ได้บอกว่าเป็นหมอรักษาเรียกว่ารับจ้าง
รับจ้างเข้า <laughs> ก็เหมือนคุณมีตุ๊กตา คุณก็รับจ้างใส่ประกอบตุ๊กตาเข้าให้ เอาแค่นั้นแหละ ครั้งละพันห้าหรือห้าพันก็โอเค ไม่มีฮะ ไม่มีแพทย์ที่ไหนทำได้เท่านี้ อ่ะจริงๆ แพทย์ฝังเข็มก็ทำไม่ได้ แพทย์จีนไม่ได้ พูดหมอแผนปัจจุบันไม่มีทางผ่าตัดอย่างเดียว ผ่าตัดแล้วไม่รู้จะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ อัน อันนี้ฝาก นี่จำเป็นจริงๆ แล้วก็นี่คือหัวข้อสำคัญนะ ส่วนโครงสร้างกระดูกสันหลังเนี่ย easy <laughs> เนาะ อีกอันนึงก็เกี่ยวเรื่องหัวเข่า
อ๋อหนูไม่ได้ไม่ได้คือหมายถึงน้องเขาจะไม่
หัวเข่าเนี่ย โม่ โม่เข่า
หนูไม่
มีมีว่ารู้ไหม เพราะว่าคนที่เป็นปวดเข่ามีเยอะ แล้วก็เวลาปวดเข่าแล้วมันไปอีท่าเนี้ย มันจะเป็นหุ่นยนต์
อืม
ใช่ป่ะ <laughs> คืองอเข่าไม่ได้ ขึ้นบันไดก็ไม่ได้นะ เพราะเข่ามันงอไม่ได้ นะ เรียนวิชาจัดกระดูก จับหัวเข่า โม่เข่า เป็นรูปสะบ้า กับด้านหลังเนี้ย ขยับกับปุ๊บ เดินขึ้นบันไดได้สบาย นี่คือประโยชน์จริงๆ แล้วก็ส่วน ส่วนโครงสร้างกระดูกสันหลังเนี่ยที่มันคดงอเนี่ย ในกระดูกแต่ละซี่เนี่ย มันก็จะมีการควบคุมอวัยวะภายในแต่ละอวัยวะต่างกัน ถ้าเราจัดให้ตรง อ่า อย่าง อย่างผู้หญิงเข้ารอบเดือนมาไม่ปกติ มาแล้วปวดท้อง เชื่อป่ะถ้าจัดกระดูกสันหลังตรงมันหายเว้ย ไม่ต้องกินยา หายทันที แปลกไหม กินยาจีนอย่างนั้นต้องมี สองสาม เดือนถึงจะหายปวดเมน แต่ก็ แต่ถ้าหยุดหยุดก็มาอีก คือต้องกินยาบ่อย แต่ถ้าจัดโครงสร้างกระดูกให้ตรงเนี่ย อาการปวดเมนหายไปทิ้ง แล้วเราเตือนมาปกติ หรือคนที่ท้องท้องขึ้นอืดเฟ้อเนี่ย จัดกระดูกสันหลังให้ตรงอาการท้องอืดเฟ้อหายโดยไม่ต้องกินยา นี่คือความพิเศษของการจัดกระดูก กล้าท้าพิสูจน์ ที่สำคัญคือฉะนั้นหมอจึงบอกว่าก่อนรักษาคนไข้เนี่ยหมอพยายามดูโครงสร้างกระดูก ถ้าโครงสร้างกระดูกตรงก็ว่ากัน หรือบางครั้งคนไข้มา ด้วยโรคนี้เราดูโครงสร้างอ๋อคนนี้ต้องจัดให้ตรงตรงเสร็จแล้วขาไม่เพี้ยนไม่ขายาวไปขาแล้วไม่ต้องกินยาไม่ต้องถอนจริง เก่งกว่าไหม เก่งกว่าเนาะ เสียดายมีแค่นี้ได้เรียนรหัสชีวิตเยอะกว่านี้ใช่ไหม เรียนรหัสชีวิตมีเยอะกว่านี้ไหมจ๊ะ
ชุดรหัสชีวิตกลับบ้านละเดี๋ยวสองคนสามคน
ก็นั่นไง ก็นี่ไงท่านบอกว่าพวกที่อยู่ที่หลังในกำไรแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้
โอเคตบมือให้หมอไก่หน่อย หมอไก่นี่ถือว่าเป็นที่ปรึกษาอาตมาด้วยนะ เราต้องขอขอบคุณน้ำที่เราดื่มเนี่ยนะหมอไก่เป็นต้นอะไรนะบุกเบิกเนี่ยต้นบุกเบิก ปีที่แล้วบวชหนึ่งพรรษาแล้วก็บอกบุญได้ ผ้าป่า เจาะน้ำบาดาลมาห้าหมื่นบาท ก็เป็นเป็นอะไรนะ ต้นกฐินแรกนะแล้วก็ทำทงทำแท้งทำน้ำกองอะไรหมดไปสี่แสนห้า จะมาหามาอีกอะไรนะสี่แสน ก็ห้าหมื่นนั่นอะไรนะ อะไรนะอาจารย์ไกรช่วยนะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยด้วยคนนั้นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไม่รู้มาจากไหนนะ อ่ะตบมือให้หมอไก่นะ หมอไก่เรามาชิมน้ำด้วยนะว่าอร่อยไม่อร่อยเห็นว่าจะเอาน้ำไปตรวจเลยไม่ได้ไปตรวจเลยแต่มาดื่มน้ำไม่รู้ท้องพองมาแล้วเนี่ย ฝากฝากอันนี้ด้วยนะเอาน้ำไปตรวจดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะดีไหม น้ำแบบที่ทั้งกองไม่กองด้วยก็ได้ไม่รู้ตรวจที่ไหนไม่รู้ อันนี้ ฮะใส่ขวดไปเลยนะฝากไปเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันแล้วก่อนที่จะเริ่มกันไมโครโฟนไปไหนมารถมารถหมอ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 นรัตขอหน่อยอ่ะ อันนี้มาไกลที่สุดเลยมาช้าเลยก็เราชอบคุยคุยยืดเส้นยืดสายรอเนี่ยอ่าอันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยมาจากโปรตุเกสอ่าหมอหนึ่งกาแฟยังชงไม่ทันดื่มเลยอ่ะหวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อยหมอหนึ่งเนี่ยจะมาไปเยี่ยมร้านมาแล้วโอ้โหพาจะมาทัวร์โปรตุเกสมาบอสตันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาโอ้เยอะมากเที่ยวเลยอ่ะอันนี้แนะนำตัวชื่อกันเดี๋ยวค่อยรู้กันคุยกันหลังไมค์อ่า นี่เป็นมือมือเอกเลยนะโปรตุเกสเลยอ่ามือหนึ่งนะชื่อหนึ่งเอกะอ่า
จริงๆจริงๆแล้วก็ ยังไม่ถึงกับสุดยอดอะไรพวกนี้หรอกครับแต่เพียงแต่ว่า คือ ผมอะ ผมมีอาจารย์ที่เรานับถือเนี่ยหลายหลายหลายอาจารย์ แล้วก็แต่ละอาจารย์เนี่ยก็เป็น เกือบจะที่สุดของเมืองไทย ในการบำบัดรักษานั้นรูปแบบของการรักษาของผมเนี่ยก็อาจารย์ก็เป็นหนึ่งหนึ่งท่าน ในการที่จะ นำวิชาให้ผมไปรักษาฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยผมใช้เป็นคำว่าหน้าที่ รับหน้าที่จากอาจารย์ไปบำบัดผู้คนไม่เลือกสถานที่อย่างก่อนมาเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปรักษาบำบัดนะครับ
หลวงพ่อ
พระอาจารย์พบโชค
วัดวัดห้วยปลากั้ง
ที่วัดห้วยปลากั้ง
อืม
อย่างบังเอิญอย่างอย่างที่ไม่เคยคาดคิดในชีวิตแล้วก็พระอาจารย์บุญปังสำนักสงฆ์รั้วสิบสี่แล้วก็ลงมานี่นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสบำบัดพระอริยสงฆ์ที่อยู่โคราชอยู่สุรินทร์อายุร้อยสิบเอ็ดปีแล้วก็มาที่นี่นะครับผมชื่อหนึ่งนะครับยังไม่ได้เป็นหมอเพราะยังสอบใบประกอบไม่ได้ฉะนั้นเรียกผมหนึ่งธรรมดาผมหนึ่ง therapist คราวนี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
อ่ะ last one, last one. Uh, where do you come from? Talk a little bit. Uh, name name. Uh, what your name?
My name is Perez.
Uh,
I am Perez from Rome, Italy. So I just arrived now.
มามาจากโรมอิตาลีอ่าเขาชื่อโรเบิร์ต no
Paris, Paris,
อ่า Palace Palace ไม่ใช่โรเบิร์ตนะ
Paris,
Palace อ่า
Paris Wilson.
Palace Wilson นะ Uh, first time you come to Chiang Mai?
Uh, been, this is my fourth time now.
Fourth time now. อ๋อก็ว่าชำนาญแล้วมาทางโอเค
Fourth time.
we are study to study welcome นะ welcome นะโอเคตอนนี้จะมาจะ speak สองภาษาแล้วนะเนี่ย โอเคหมอจะหมอใครขึ้นดีอ่ะเดี๋ยวก็น่าจะไม่พ้นหมอนรัตน์เลยนะ หมอนรัตน์เออแต่ปากกาให้ตู้เตรียมปากกามาเลยอ่ะขยับมาหน้าๆเลยนะอ่านั่งด้านหน้าเลยเอาสีดำเลยนะเตรียมที่เช็ดไว้ด้วย
ไม่พี่ก็มันดัง
บังกล้อง
อะไร
อันนั่งก็ได้นะนั่งกับพื้นถ้ายืนมันบังกันนะไม่รู้รอบนี้ตกลงกันไงเพราะว่ารุ่นก่อนนี่ห้ามถ่ายภาพแต่อาตมาถ่ายให้พวกเราดูได้นะอ่ารอบนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามคุณไซอิ๋วกันว่าไงดีเรื่องถ่ายภาพนะไม่ไม่บางทีอันนี้ก็ให้เขาหาไม่ได้อันนี้อนุญาตให้ได้พอดีเขาจะมาเก็บภาพให้
อ๋อ
ได้แค่นแค่นอนุญาตเพราะฟังไม่รู้เรื่อง
ลืมลืมถ่ายกันนะคะแล้วก็พระอาจารย์มี Facebook ค่ะตลอดเนี่ยคือดูได้เลย
ใช่ใช่ มี YouTube ด้วยในเนี้ยออกหมดเลย
อ่าใช่ เดี๋ยวพี่คราวนี้พี่จะขออนุญาตมุมนี้พี่พี่
แต่เดี๋ยวให้เขาถ่ายไปเพราะว่าเขามาไกล แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาอาตมาไปโฆษณาที่อะไรนะต่างประเทศเดี๋ยวอาตมาจะได้ดังบ้าง
อ่าได้ ค่ะคราวนี้มันจะเป็นกล้องมุมนี้นะคะทุกคนก็อยู่อ้อมๆเนาะหลบหลบกล้องให้นิดนึงได้
แต่แม่กล้องก็หลบคนบ้าง
เออ
ถ้าคนหลบกล้องนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันเดี๋ยวจะบังกล้อง
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
โอเค first time นะเราก็จะเช็คส้นเท้ากันใครเป็นเอ๊ะเดี๋ยวต้องดูหน้าดูตาใครเก่งภาษาอังกฤษหน่อยเดี๋ยวโอ้นี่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 อันนี้ภาษาอังกฤษได้ไหมได้นะเดี๋ยวช่วยแปลล่ามให้หน่อยเนาะแล้วอันนี้อันนี้เก่งไหมเก่งเยอรมันพูดได้แต่เยอรมัน
อืม
You can speak German language German language
German, no, no.
No no
Italian.
Italian only Italian อ่า
Yes, Italian, English.
Italian and English ฮะ
She speaks English. The lady there.
Speak English can อ่า yeah speak English อันนี้อันนี้ก็ได้เนี่ยดูหน้าตานี่น่าจะเป็นเรียกว่าเกาหลี เอางั้นเรา now student he snake snake fish fish นะแปลว่างูงูปลาปลาอันนี้อะไรนะ อันนี้ได้เยอะหน่อยนะอันนี้ปลาปลางูงู อันนั้นงูงูปลาปลานะปลาปลางูงู
ดูแลเลย <laughs> ดูแล
Fish fish snake snake
So, so somebody is going to translate for me.
Yeah, yeah, he he she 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 can select for you. Huh? Mm. And I think uh, uh, look you look
พี่คะ นั่งนี่ได้นะ
look face very beautiful.
เออโอเคไหม
Uh, everything can speak uh, English. Not beautiful cannot speak. คนไหนสวยๆนี่พูดภาษาอังกฤษได้หมดเลย
อุ้ย
โอเค อ่าเช็คเท้า first time แล้วเช็คเลย เช็คเท้าโอ้โหแสดงว่าใช้ได้เลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปเอาโอเลี้ยงสักแก้วหนึ่งก็ได้ อ่าอ่าครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งสองอ่าสามนะบางทีเช็คดูข้างบนปึ๊บย่อลงมานิดหน่อยอ่า แล้วก็ยกโยกนิดหน่อย บางทีถ้าไปเหยียบขี้มงขี้หมาก็จับทิ้งด้วย Energy good bad เอาทิ้งไปนะ ต่อไปเช็คกระดูกสันหลัง อ่า โอ้โหอันนี้เสื้อรุ่นไหนเนี่ยจางไปหมดแล้วเนี่ย ใส่เสื้อเก่ากันหรือเปล่าทำไมมันจางๆเนี่ย เวลายืนแล้วก็เท้าซ้ายไปหน้าเท้าขวาไปหลังนะแล้วก็ใช้มือสองนิ้วลูบลงมาเลย ลูบลงมาเช็คก็ได้ อ่า two finger นะ มือซ้ายอยู่ข้างบนมือขวาอยู่ข้างหลัง อ่าเช็คดู อ่ะเดี๋ยวขอปากกาอยู่ตรงไหนนี้อ่ะเอาเสื้อออกนิดหน่อย You are check กระดูกแบ่งเป็นสักกี่ส่วนนะ สามส่วนนะส่วนคอส่วนอกส่วนเอว เราเรียนวันนี้ประมาณว่า เราจะเน้นกระดูกนะ spine กระดูกช่องเอวเนี่ยนะ กระดูกคอกระดูกอกกระดูกเอวคอเดี๋ยวต้องนอนหงายนะนี่เรามานับกระดูกช่อง อกก่อนนะกระดูกช่องอกก่อนอันนั้นลดง่ายนะใช่ใช่นั่นนะ ออกไหม ตรงนูนที่สุดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะมาว่าเป็น ที หนึ่งนะตอนหลังไปเรียนที่วสสเขาว่าเป็น ซี เจ็ด นะก็เอาเอาตามเอาตามเมืองไทยด้วยนะ C C C หนึ่งอยู่ที่นูนที่สุดลดลงมาก็เป็น T ที่หนึ่ง T ที่หนึ่งนะถ้าสูงสุดนี่เป็น ซี เจ็ด ลดลงมาจากที่สูงสูงเนี่ยเป็น ที หนึ่งกระดูกที่ ที หนึ่งอ่า เอามือเห็นไหมถ้าควายข้างหลังเนี่ย ก็มาข้างหลังเนี่ย โอ้โหทำไมรู้สึกอ้วนขึ้นนะเนี่ยหาปีกไก่ไม่เจอเลยอะ โอ้แสดงว่าสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยนะ เออหาไม่เจอปีกไก่ เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงนี้ก็ประมาณเป็น T ที่เจ็ดอืม T ที่เจ็ดนะ T ที่เจ็ด T เจ็ด นะ T เจ็ด และระหว่างเจ็ดกับกลางนี่ T สี่ อ่า T ที่สี่ อ่า แล้วก็หนึ่งลงมาก็เป็น สองอ่า สี่ขึ้นไปก็ T สาม สี่ลงมาก็เป็นห้า เจ็ดขึ้นไปก็เป็นหกอ่า เราหา four down เป็น five นะ แล้วก็ four up เป็น T อ่า seven up เป็นเครื่องดื่มอ่าไม่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ seven up นะ seven six
Yeah.
นะต่อไปเราจะมาดูนี่ที่ศอกเนี่ยอ่า นี่เป็น T สิบสอง อ่าสิบสองละเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยนะรอบนี้ T ข้อที่สิบสอง ต่อไปอันนี้ก็ประมาณเก้านะอ่าเก้า nine seven eight nine ten อ่า up eleven อ่าสิบเอ็ด นี่กระดูกข้ออกเนี่ยช่องอกมีกี่ข้อสิบสองข้อ T หนึ่ง ถึง T สิบสอง นะ T หนึ่ง ถึง T สิบสอง อืม แล้วตรงกลางเนี่ยเราพยายามหาจุดไหนจุดเจ็ดจุดสี่ อ่าจุดเก้าก็ได้แล้วก็ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงอ่าก็รู้ตำแหน่งกระดูก อายุโอเคเข้าใจป่ะ เข้าใจไหมหลวงพ่อเข้าใจไหมครับ เข้าใจนะหลวงพ่อไม่เข้าใจนี่แต่มาก็ไม่รู้จะพูดยังไงละเพราะหลวงพ่อ ไอ คิว หนึ่ง อ่านี่มาแล้วแต่มามี staff ใหม่คนหนึ่งอันนี้มิสเตอร์มารวยรุ่นนี้รับรองใครมานี่รวยหมดนะ
สวัสดีครับ
อ่าพวกเราก็รวยแต่มาก็รวยเหมือนกัน
ยินดีรู้จักยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่รู้จัก อ่า this uh, Mister Uh, Charles uh, Charles
Where are you from?
I'm from U K.
U K
Ah, from U K.
uh,
I live in Thailand.
he live Thailand he can
Ah, you live in Thailand?
You you from U K?
translate
No, I'm from uh, Rome,
Italy Rome Rome
Italy.
Rome.
Italy
Yeah. Okay, I don't speak English.
<laughs>
I speak German
ah yeah yeah
and Chinese.
No, I don't speak German.
อืมโอเค คอร์สของเราเริ่มจะไป international แล้วต่อไป
ใช่ใช่
คนจีนกำลังนั่งรออยู่ตรงนี้แล้วแต่มาก็โอ้ย คนไข้ก็จะเอาโอเค อ่าต่อไปเราจะมาดูกระดูกช่วงเอวมีห้าข้อเราจะเช็คตรงอะไรนะก็กระดูกอะไรเนี่ยกระเบนเน็บเนี่ยนะกระเบนเน็บอะไรอ่ามันประมาณ อันนี้ก็ประมาณ L ที่สี่ L ที่สี่นะลงมาเป็น L ที่ห้า up ไปนี่เป็น L ที่สาม ลงมาจะเป็น L ที่ หนึ่ง สามขึ้นไปก็ L สอง เห็นไหม L ที่สี่เนี่ยไปไหนกระดูก ลูกอาตมาไปไหนข้างล่างนะยกมาหน่อยอืม นี่ this uh, นะ L four L four L five L six T สิบสองลงมาก็สาม สี่ขึ้นไปก็ สี่ขึ้นไปเป็นสาม สามขึ้นเป็นสองใช่ไหมสิบสองลงมาเป็นหนึ่ง ก็กระดูกช่วงเอวเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะโอเคเนาะ โอ้โอ้โอ้ slow slow slowly โอเคอ่ะใครเก็บภาพหมอหมอจะเก็บภาพแชร์ในกลุ่มนะโอเคอ่ะ อืม ใช่ใช่เอาตัวสูงข้างล่างอ่ะ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกเหลนแล้วนะระดับลูกศิษย์ที่บอกว่าไปเรียนมาหมื่นห้าไปเรียนกับลูกศิษย์หมื่นห้าลูกศิษย์ไปเรียนกับลูกศิษย์อีกสามหมื่นเนี่ยที่บอกอ่ะ เรียบร้อยยังไม่ใช่อยู่โอเคเอาขออะไรมาเช็ดหน่อยสิ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เช็ดชูเช็ดชูเช็ดชู อืมเช็ดหน่อยเอาสลัดเลย อ๋ออาจารย์สุวัสดิ์นะ เข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้นะ
ตอนนี้ทุกคนบังกล้องหมดแล้วโดยเฉพาะคนเช็ค
อ่ะใส่เสื้อได้ละ อันนี้เราวันแรกจะสอดเสื้อให้ดูพี่เลี้ยงกล้ามหน่อยว่ามีไหมตอนนี้รู้สึกว่าจะหุ่นใกล้ๆอาตมาละเพราะว่าเริ่มมีเงินมีทองโรยแล้ว
น้องนัดนั่งลง น้องนัดนั่งลง นั่งลง นั่งลง
ตอนใหม่เมื่อก่อนผอมผอมหุ่นเหมือนอาตมาแต่ตอนนี้
ไม่ทางนั้นเอาบังเลยเออโอเคได้อย่างเงี้ย
ที เจ็ด ที เจ็ด อ่า ทีเจ็ดบอกที่ ที เจ็ด ถ้ากลางระวังเกินนี้เป็น ที สี่ อ่าอันนี้ ที หนึ่ง อ่าอันนี้ L L สิบสอง L สี่ อ่า อ่าใช่โอเค อ่าต่อไปเราก็จะคลายคลายกล้ามเนื้อเราจะใช้ภาษาจีนว่าต้ายีจี้เราจะใช้คำนี้อ่าเช็คกล้ามเนื้อด้วยคลายกล้ามเนื้อด้วย อืม คลายกล้ามเนื้อ อืม หรือว่าถ้ากล้ามเนื้อมันตึงๆแข็งๆแต่ตรงนั้นจะมีปัญหาเยอะหน่อยก็เน้นๆเยอะหน่อยตรงไหนมันนิ่มๆแสดงว่าตรงนั้นก็โอเคไม่มีปัญหา แขนเนี่ยตรงๆอืมตรงๆอ่าต่อไปก็หัวไหล่ อ่าหัวไหล่ก็ถูข้อเท้า ถ้าบ้านถ้าบ้านเขาไม่มีนะ ต้องใช้ว่าเอา มันก็จะใช้ช่วงไหน ช่วงนี้ อืม บางคนฟังไม่รู้เรื่องจะทำได้ดีกว่าพวกเรานะจะเสียชื่อนะเรา ใครที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะ อ่าต่อไปทางนี้อืม
ตัวมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะ
อืม
ให้ทุกคนนั่งแล้วก็อ้อมๆกัน
อ่าเสร็จแล้วก็ขูดมะพร้าวเหมือนกัน อ่าใช่ตรงนี้ เราจะโฟกัสจะเน้นอะไรนะ ส้นมือเนี่ยอ่าส้นมือส้นมือ อุ้งมือไหมอุ้งมือแล้วส้นมือส้นมือตรงนี้อ่าอ่าต่อไป <coughs> เน็กเน็กอ่า ต่อไปเราก็จะใช้อันนี้จะใช้ส้นละเมื่อกี้ใช้ข้างบนข้างนี้เราจะใช้ส้นหมุนอ่า หมุนอ่า
Very good. Good job. T V, T V girl.
เอาไม้ หินมาไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่งก็ได้นะ ใครผู้ชายช่วยยกมานี่หน่อยมันแคบไปนิดหน่อย ไม้หินไม้หินไม่ใช่เอาไม้หินเลย เอาไม้หินไม้หินอ่า ฮะ มันจะโดนกระหลังตรงข้างๆอ่าสองข้างสองข้างใช่ห้ามโดนกระดูกสันหลังใช่
Like a circle,
อ่าใช่
doing a circle, right?
อ่าคิดคิดเลยคิดคิดเลยอ่า อ่าใช่
On the bone, yeah, on the whole spine.
อืม ผมว่าตรงเอวนี่ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะแต่ก็ดีขึ้นเยอะ อ่ะถ้าจะมีคาถาหน่อยก็ โอ้มขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่เพียงยกเลยเพียง เพียงแอนเมจิกนะใครจับของไม่ดีเอาไปด้วยนะ อืมอันนี้ใครที่มีคาถาเดี๋ยวถ้าใครชอบคาถานี่จะพาไปหาครูบาน้อยนะ ครูบาน้อยนี่มีคาถาโอ้มอีติงอีตาอีไฮ ก็ก็แล้วก็ก็อะไรนะต้องถามคุณไส้อิ๋วได้มาแล้วแล้วปีที่แล้ว เดือนที่แล้วไปหาครูบาน้อยนะ อืม โอเค ต่อไป <coughs> เราก็จะมาเอาท่าคอแล้ว ยกศีรษะขึ้นไปดันไปถึง ดันไปให้เลยนะ ให้ไปให้มันเลยหลุมเลยมือก็ไขว้กันเป็นตัวอะไรนะ อ่าเนี่ยประมาณจับตรงนี้อ่าอันนี้ก็ไขว้กันเป็นซูเปอร์ซูเปอร์แมนเอ็กแมน อ่าเอ็กแมน อ่าเขย่าเขย่าดูว่าเขาเก่งไหมไม่เก่งห้าสิบห้าสิบอ่า fifty fifty นะ แรงนะออกแรงหนึ่งสองสามอึ๊บ อืม ยกไปเลยอ่ะมาข้างนี้ ยกมาข้างนี้อีกที มีใครคอผ่าตัดก็ไม่ต้องไปทำนะเดี๋ยวคอเหล็กเขาหลุดแล้วยุ่งนะอ่า
Charles, come here, you get a better angle.
อ่าโอเค อ่าเช็คตรงนี้นะ อ่าอย่ายืดหนึ่ง สองสามอึ๊บ อืม อ่าโอเค บางทีจะลั่นไม่ลั่นก็ไม่เป็นไรบางทีใครคนที่กระดูกไม่ค่อยลั่นนี่อาจจะกินน้ำน้อยนะ drink water not so much นะอ่า อ่าอ่าอ้าปากเสร็จแล้วอันนี้เราจะเมื่อกี้คอแล้วตอนนี้เราจะมาดัดกระดูกช่องอกแล้วนะอ่าช่องอก open mouth เอ๊ะ อึ๊บ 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 โอเค again please อึ๊บ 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 อึ๊บอ่าสักสามรอบรอบที่สาม อึ๊บ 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 อึ๊บอ่าอันนี้จะเป็น อ่าดัดกระดูกช่วงอกอ่าต่อไปจะเป็นท่าผีเสื้อ butterfly <coughs> ก็มายืนช่วงระหว่างอกเหมือนกันมือไขว้กันเป็นอย่างนี้ อ่าแล้วก็หมุน นะ หมุนอ่าหมุน หมุนหมุนอ่า อ้าปากอึ๊บ อ้าปากอึ๊บ อ่า หมุนกดแล้วกระแทกอืม อืม อืม อ่าอ่าอีกทีหนึ่ง อ่า สักสามรอบก็ได้นะ อืม อ่า นะหมุนโอเค next ต่อไป แล้วก็จะเมื่อกี้คออกอกนี่สองท่าเลยไหมนี่เอวเอวก็สองท่าเหมือนกัน ยกขาขึ้นนิดหน่อย ก็หมุนไป จะยืดไปนะอันนี้ของเราก็จะอะไรนะก็จะดันอ่าอันนี้ดึงนะ ดึงดึงออก อืม อืม อ้อมขึ้นมาอันนี้ดันข้างบนนี้ fighting อันนี้ดัน ดัน push อ่า โอเค again อันนี้ยกมายกขาขึ้นอ่า อ่านะเราก็ยกยอเข่าเล็กน้อยนะมือเหยียดให้ตรงๆหนึ่งสองสาม
ต้องขยับนิดนึงค่ะ
โอ้เข้าอยู่ดังก๊อกอยู่ อ่า change hand เอาไว้ข้างนอกไว้ข้างใน อึ๊บ นะ อ่า โอเค ตัวหนักขึ้นนะเนี่ยไม่ไหวเลยเดินมาหอบเลย โอเคต่อไป คออกเอวต่อไปเราก็จะมาจุดอะไร เวยจงเวยจง เวยจงตรงข้อพับตรงกลางนี่ตรงข้อกลางนี่ อืมลงมานี่นะ เวยจงแล้วก็พับ อันนี้เขาเรียกว่า Chinese call เวยจง point นะ เวยจง point อ่ะ Learn Chinese speak follow me อ่ะ เยาซวนท่งอ่ะพูดกับตมาสิพูดเยาซวนท่ง เวยจงฉิว อ่ะให้นิทานเสร็จ what meaning อืม
Wait, cancel, cancel.
เยาซวนท่งเวยจงฉิวเวยจง this point เวยจง เยาซวนท่งปวดหลังปวดเอว อ่ากดจุดเวยจงหาจุด
This point.
เจ้เวยเวยจงฉิว
Massage.
ใช่อันนี้เรียนภาษาจีน อยู่ปักกิ่งมามาจุดเวยจง ten minute เออ ten ten second อะไรนะสิบวินาที หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า ปวดเอวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า
And did he do the location
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ It have the อะไรนะมีปวดหลังปวดเอวอ่ะจุดอันนี้จะเจ็บมากๆเพราะมันสะท้อนมาจากตรงเอวอ่า โอเคเสร็จแล้วก็เสียบหันหน้าไปทางฝ่าเท้า เสียบ อันนี้ก็พยายามตัดเล็บมือให้สั้นๆเสียบแทงเลย อืม อืม แล้วก็กดด้านข้าง อ่าแล้วกดด้านข้างอันนี้อีกอัน อ่า ลองมาเช็คดูสิ You can check นะ soft soft นี่ soft soft นี่
Is this one lessen the
มาเซอร์ครับ
calf muscle there?
อืมอ่าข้างนี้ก็ตึงๆเห็นไหมอ่าต่อไปอีกข้างหนึ่ง อืม
Uh, the first time, uh, the muscle contraction.
No.
อืม
After, okay.
อ่า อ่า ต่อไปเราต้องเปิดคอร์สนานาชาตินะเอาแต่ฝรั่งไม่เอาไทยแล้วเก็บแพงๆหน่อยนะ อ่ะเอาแรงสู้เสียบหนึ่งสองสาม อ่าอันนี้ยกขึ้นมา อ่าอีกข้างหนึ่ง อ่า อ่า check again เห็นไหมตอนนี้ soft ๆละนิ่มๆละ อ่าใช่เมื่อกี้ยังแข็งใช่ไหม อ่า อ่าโอเคทุบๆหน่อย อ่าเมื่อกี้เท้าเท่ากันตอนนี้ทำเสร็จแล้วเท้าไม่เท่ากันเลย แสดงว่าไม่ผ่าน ขาขากางเกงไม่เท่ากันแล้วก็ดึงมันเท่ากันแล้วกัน โอเคอยู่มันเหมือนเดิมนะใช้ได้อ่า บางครั้งมาเช็คดูทีหนึ่งว่าเป็นไงบ้าง อ่าดูดูมา โอเคตรงอยู่เหมือนเดิม นิ่มขึ้นนะอ่านิ่มขึ้น ถามเขาเบาขึ้นไหมสบายขึ้นไหมอ่า ภาษาเยอรมันว่าอะไรแปะสะแปะสะ ต้มแปะสะ เยอรมันแปะสะแปะสะเนี่ยโอเคไหมอ่าอ่า โยนไปตรงนี้บ้าง โยนลงสระไปเลยอ่าโอเคเสร็จแล้วลุกขึ้นมาได้ อืม โอเค now จับคู่กันสองคนสองคนนอนคว่ำเดี๋ยวพี่เลี้ยงจะทำให้ มาหนุ่งหนิงขึ้นมาเป็นหุ่น หนุ่งหนิงขึ้นมาเป็นหุ่นนี่ อ่าใครเป็นคู่กันอ่า อ่าเดี๋ยวอ่าหลวงพ่อคู่ไหนหลวงพ่อคู่เดิมหรือว่าคู่ไหน พ่อคู่เดิมก็ได้ตรงมุมนี่อ่า อันนี้อันนี้เราคู่กับเขาใช่ไหม อันนี้เราคู่กับเขาอันนี้ให้เสื้อแดงนี่คู่กับหลวงพ่อนะพอดีเราเราเราพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ไม่ค่อยได้อ่ะอันนั้นน่ะนะคุยได้ไหม ฮะ อันนั้นคุยได้เยอะไหมภาษาอังกฤษพอได้นะ ไม่ได้อะไม่เป็นได้มันมีพี่เลี้ยงอยู่ไม่เป็นไรอ่ะเราเอาเตียงไหนเตียงนี้อ่ะเตียงนี้ก็แล้วกัน อ่ะ อ่ะนอนคว่ำนอนคว่ำ อ่านอนคว่ำใครเอาก่อนหลวงพ่อนอนอ่ะ เอาหนังสือเอาปากกาโทรศัพท์อะไรตุ้มมงตุ้มหูลูกประคำล็อกเก็ตออกก่อน Now you follow uh, together. อืม เราไปข้างหลังว่าไปข้างหน้าดี
Practice?
ได้เหมือนกันเนาะ
Practice? Oh, you have a partner?
Yeah, yeah, yeah. Actually, my mom go to.
Oh, okay, your partner.
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวรอบสองให้เราโชว์นะ ไม่ไม่เลยให้หมอโจ้ป่ะหมอโก้ไม่มา
Each one mine?
ฮะ
One man each one?
You want อ่ะ
I want to practice.
Do you want to practice?
If please.
อ่า
I'm I still still study with you.
Can never mind อ่ะเดี๋ยวถ้าเขาจะอันนี้ให้เขาจับคู่นี้ แล้วมีใครไหมหรือว่าเราเป็นหุ่น
Or you want to do
อ่า
my pen
ได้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 โอเค together โอเคอ่ะเดี๋ยวอันนี้ เอออันนั้นไม่มีหุ่นอีกละเดี๋ยว อันนี้เราเราเราเป็นแฟนนั่นใช่ไหม อ่าแต่เรามาเป็นนอนเป็นหุ่นให้พี่เขาดีกว่าอ่าเนี่ย หลวงพ่อฮะ ไม่ไม่เป็นไรให้ให้ให้น้องเขาโน่นน่ะคนโน่นเป็นเป็นหลวงพ่อมาคู่นี้หลวงพ่อมาคู่กับโซนเสื้อดำนี่ อ่า หลวงพ่อมาคู่เสื้อดำนี่อ่าโอเคเรานอนคว่ำเลย สองเตียงนี่เราก็มอบให้นี่นะนี่หลวงพ่อคู่นี้เลย
เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้
อ่ะอ่ะอยู่ในนี่นอนคว่ำเลยนอนคว่ำแบบนี้อ่าเตรียมตัวเลยนอนคว่ำไปเลย อ่า who do first อ่า อ่า yeah อ่า stand stand in the in the in the อะไรนะ house you sleep.